ความตื่นเต้นในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสาม การต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความประทับใจและความขัดแย้ง ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสาม ที่จัดขึ้นเมื่อค่ำคืน วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาณสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ได้มอบความตื่นเต้นและความประทับใจให้กับผู้ชมทุกคน ด้วยการต่อสู้ที่มันสุดๆ จากนักกีฬา สิบสอง คู่ที่แต่ละคนมีทักษะและกลยุทธ์ที่แตกต่างกันออกไปแต่ที่น่าสนใจคือมีบางคู่ที่ผลการต่อสู้อาจจะทำให้ผู้ชมมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างมาก ซึ่งเราจะมาพูดถึงในบทความนี้ คู่เอก ป้อมเพชร พี เค แสนชัย versus เกรเกอร์ทอม ในคู่เอกของรายการป้อมเพชร พี เค แสนชัยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากบุรีรัมย์ได้เผชิญหน้ากับเกรเกอร์ทอมวัย ยี่สิบห้า ปีจากสกอตแลนด์ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ ป้อมเพชรได้แสดงฝีมือที่ยอดเยี่ยม โดยเปิดโหมดดูหวดอาวุธชุดใหญ่ และได้จังหวะซัดหมัดขวาส่งเกรเกอร์ร่วงลงพื้นครบ สาม ครั้งเอาชนะ ที เค โอ อย่างสวยงาม ในยก สอง คว้าชัยเหนือคู่ชกต่างชาติ เป็นครั้งแรกในรายการนี้พร้อมรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทกลับบ้านเป็นครั้งที่ ห้า แต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่าเกรเกอร์ทอมมีโอกาสที่จะชนะได้หากเขาได้รับเวลาที่มากกว่านี้หรือไม่ คู่เอกภาคอินเตอร์ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล versus ซามันดาคาซานอฟ ในคู่เอกภาคอินเตอร์ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล วัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากสตูล ได้เผชิญหน้ากับซามันดาคาซานอฟ วัย สิบเก้า ปีจากอุซเบกิสถาน ในกติกามวยไทย รุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอชาติพยัคฆ์ได้ชนะคะแนนเอกฉันท์เก็บชัยไฟท์ที่ แปด กู้ความมั่นใจคืนมาแต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่าซามันดาคาซานอฟมีโอกาสที่จะชนะได้หากเขาได้รับประสบการณ์ที่มากกว่านี้หรือไม่ สาม จอมบูฟอร์มจัดฟาดโบนัสรวม หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีจอมบูสองรายแสดงฝีมือปิดเกมโดนใจบิ๊กบอส ชาตรีสิทธิยอดธง ขอแจกเงินรางวัลโบนัสพิเศษทันทีคนละ สามแสนห้าหมื่น บาท ไม่รวมค่าตัวรวมยอดเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ได้แก่พยัคฆ์ศักดิ์สตูล วาเลรีสตรุนการี และป้อมเพชร พี เค แสนชัย ซึ่งเรื่องนี้อาจจะทำให้บางคนเกิดคำถามว่าการแจกเงินรางวัลโบนัสพิเศษนี้เป็นสิ่งที่ยุติธรรมหรือไม่ สรุปผลการแข่งขันทุกคู่ ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสาม คู่เอกป้อมเพชร พี เค แสนชัยชนะ ที เค โอ เกรเกอร์ทอมนาทีที่ สองนาฬิกายี่สิบสามนาทีของยก สอง มวยไทย รุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ คู่รองวาเลรีสตรุนการีชนะน็อกสานิตเอกเมืองนนท์นาทีที่ หนึ่งนาฬิกาสามสิบแปดนาทีของยก สาม มวยไทย รุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้มชนะคะแนนเอกฉันท์มาจิตคาริมี มวยไทย รุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ สันเพชรสอสละชีพชนะคะแนนเอกฉันท์เพชรเมืองศรีทีเด็ด เก้าสิบเก้า มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ สิริโชคสอสมหมายชนะคะแนนเอกฉันท์กล้ารบหน่วยกาแฟโบราณ มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ พยัคฆ์ศักดิ์สตูลชนะน็อกเด็ดสอโชคมีชัยนาทีที่ หนึ่งนาฬิกาเก้านาทีของยกแรก มวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลชนะคะแนนเอกฉันท์ซามันดาคาซานอฟ มวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ เพชรเขากระโดงลูกเจ้าแม่ไสทองชนะน็อกอายุเอลคาตราวินาทีที่ศูนย์นาฬิกาห้าสิบสามนาทีของยกแรก มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ อาโนซิสเนรอสชนะคะแนนเอกฉันท์วาลิสคราจี มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ โทมัคคุโรดะชนะคะแนนเอกฉันท์คิริวชิชิก คิกบ็อกซิ่ง รุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ มาติเยอร์เกรโกชนะ ที เค โอ เออร์ดินบายาซอลมอนนาทีที่สองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีของยกแรก การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ เวียดอันโดชนะ ที เค โอ เรียวฮิรายามะนาทีที่สองนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีของยกแรก การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ ความหมายของผลการตัดสินแบบต่างๆ ชนะเอกฉันท์ Unanimous Decision หมายถึงกรรมการสามคนเห็นตรงกันให้ฝ่ายหนึ่ง ชนะอีกฝ่ายหนึ่งแพ้ ชนะไม่เอกฉันท์ Split Decision หมายถึงกรรมการสองคนให้ฝ่ายหนึ่ง ชนะส่วนหนึ่งคนให้อีกฝ่ายชนะ ชนะเสียงข้างมาก Majority Decision หมายถึงกรรมการสองคนให้ฝ่ายหนึ่ง ชนะส่วนหนึ่งคนให้เสมอ สัปดาห์ต่อไปลุ้นเดือดในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ในสัปดาห์ต่อไปศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ จะจัดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ด้วยคู่เอก ยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะ ปะทะ อานามามาดอฟ และคู่เอกภาคอินเตอร์ เอเลส อับเดลาลี ล่าชัยต่อเนื่องพบ อาลาเวดี รามาซานอฟ ซึ่งจะเป็นการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นและน่าจับตามองอย่างมาก